จานผมโดดใส่เลยครับ ต่อเนื่องครับ ตัวนี้เอ็นหน่อยครับท่านผู้ชม เสียววะ จาน ไม่หักหรอก หักมาหักมามันก็ลงตรงนี้ มันลงน้ำอาจารย์ หักก็ลงน้ำไปเลย มึงกลัว แล้วมันหักโตมันก็ลงน้ำเลย ไม่หัก ขึ้นง่ายด้วย มันดกไงต้นเลยเอ็นเลย มันต้องหาไม้ค้ำไว้ เอาละครับท่านผู้ชม ได้พอแกงแล้วครับเย็นนี้ เฮ้ยกระเป๋ามีอะไรเปล่า กระเป๋ามันมีอะไรเปล่า เดี๋ยวหยิบออกให้ก่อนโอ้โหหล่นโดนฉากกระเป๋าไปเลย น่ะ แหมวางแม่นเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นจะโค่นแล้วเอ็นแล้วอาจารย์เขายังไม่เคยวันนะครับ ต้นขนาดเอ็นมากเลยครับต้นนี้จะถึงจะจะถึง โอ้ยลมพัดแวบแวบเลยครับ แจมแจม แจ๋วแจ๋ว ตุบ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 เลยครับท่านผู้ชม ตุบตุบเลยครับ เฮ้ย ว่ามันทงยอดยอดเด้งบึ้งขึ้นไปเลยอะ ยอดเด้งกลับเลยอาจารย์ อาจารย์ก็ลงเลื้อยลงมาแล้วครับ ค่อยๆเลื้อยลงมาแล้วครับยังปลอดภัย อ่าสู่ธรรมชาติแล้วครับแม่มันสูง ค่อยๆเลื้อยลงมาแล้วครับ ค่อยๆลงมาแล้วครับ มืดมืดลงมาแล้วครับ ถึงโคนยังปลอดภัยครับสวัสดีครับ